ค่ะ วันนี้นะคะพบกับกินอร่อยกับน้องพลอยนะคะ
กินดานดานนะ
วันนี้นะคะจะมากิน
ตัวจริง
ข้าวโพดต้มกับ
โดนดา
ขนมปังไส้ช็อกโกแลตนะคะ เรามากินกันก่อนเลยค่ะ
ไม่เราจะ ไหน
กินข้าวโพดต้ม
ไหน ไหนเราดูนะ เรากินน้ำต้มอ่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
มีความหวานไหมคะ
เรากินน้ำต้มอ่ะ
นี่ค่ะ
อ่ามีความหวานของน้ำตาลนะคะ
เรากินน้ำต้ม เรากินน้ำต้มอ่ะ
อร่อยมากเลย
อันต่อไปนะคะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะ
หน่วยดาวจ้าหน่วยดาว หน่วย
มันนิ่มมากเลย นี่ค่ะเป็นลายแมว จะกินเลยนะ
โดรยาเขาชื่อโดรายากินะคะ
เฮ้ยนานนานเป็นหนึ่งดาว
โดราโดรายากิ
กินเลยนะ
ค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ
ยังไม่ถึงไส้อ่ะ
กินอีกคำหนึ่ง ถึงไส้ช็อกโกแลตแล้วนะคะ
อร่อยมาก อ่ะ
ฝากเพื่อนๆต้องลองนะคะ
ค่ะคือเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
โดรายากิซองนี้นะคะเซเว่นอีเลฟเว่นน้องพลอยบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ กดไลค์ไหมคะ
กดไลค์และกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ